กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ปั่นเช้าเหมือนเดิมครับ เมื่อวานฝนตก เมื่อคืนก็ตก อย่างว่าเนาะ สุขภาพต้องมาก่อน บรรยากาศก็ดีดี นี่ใกล้ถึงบ้านผมแล้วนะเนี่ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว ฟังเสียงนกร้อง นี่วัดช้างเผือก อุ้ย ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลตัวเองกันดีๆนะจ๊ะ ก็รู้กันอยู่นะครับ ว่าอะไร บรรยากาศยามเช้าครับ ณ หน้าบ้านผม สวนมันเขา ไม่ใช่ของผมนะ โอเคครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับบักนกบริการนะครับ ทั้งสี่ช่องทางเด้อ ไปแล้ว สวัสดีครับ